สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้อยู่ๆก็ไลฟ์เด้งหลุดไปนะ เดี๋ยวกลับกันเข้ามาใหม่นะคะ กลับกันเข้ามาใหม่นะคะ แจ้งเตือนไหมขึ้นแจ้งเตือนไหม
โอเคแจ้งค่ะ
กลับกันเข้ามาใหม่นะคะกลับกันเข้ามาใหม่มาตะลึงรอบสองนะ มาตะลึงรอบสองนะคะ ลูกค้าขาเมื่อกี้ไม่ทราบว่า Facebook เกิดเหตุอันใดนะคะ เด้งหลุดไปเสยเลยนะจ๊ะเด้งหลุดไปเสยเลยนะ ใครที่ออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ถ้ามีแจ้งเตือนกดกลับเข้ามาจ้ากลับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ
ใช่ค่ะเพราะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะวันนี้เราอาจจะแบบว่าแบบไลฟ์หลุดไปรอบนึงเนาะแต่ว่า
ใช่ สัญญาณเน็ตปะหรือว่าอาจจะเป็นที่ Facebook เพราะเมื่อตอนกลางวันเราก็เจอปัญหานี้นะก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาอีกรอบเพราะว่าความปังก็ยังคงปังอยู่ดีนะคะไม่ว่าจะไลฟ์กี่รอบนะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่
ใช่ ใช่ปังปุริเย่
ขึ้นไว้ด้านบนเลยนะคะว่าลดค่ากำเนิด399 บาทนะคะ
99 บาท นะคะลดค่ากำเนิด399 บาททั้งโรงงานค่ะ
ใช่นะคะระหว่างนี้คนที่เข้ามานะคะรบกวนจริงๆนะคะขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้เราด้วยนะคะ
พี่นุชบอกว่าพี่แชร์ปุ๊บหลุดปั๊บเลยค่ะเป็นที่พี่นุชแน่เลยไม่ใช่นะคะเราเล่นเข้ามาแล้วก็แชร์ปุ๊บแชร์ปุ๊บแชร์ปั๊บแบบนี้คือถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วอาจจะเป็นที่
ใช่ใช่
Facebook ค่ะอาจจะเป็นที่ Facebook นะ ใช่อาจจะปรับเปลี่ยนระบบเพราะเห็นหลายๆคนก็บ่นนะเพจหลายๆเพจก็บ่นเหมือนกันว่า Facebook ช่วงนี้มีปัญหาเลื่อนฟีดก็จะเห็นแต่คนเดิมๆหน้าเดิมๆไลค์ก็จะหลุดบ่อยๆนะก็ไม่เป็นไรหลุดเราก็ไลฟ์ใหม่หลุดเราก็ไลฟ์ใหม่หลุดยันเช้าเราก็ไลฟ์ถึงเช้าค่ะ
อืม ใช่
นะเพราะวันนี้เราจะไม่ยอมให้ลูกค้าพลาดโปรลดค่ากำเนิด399 บาททั้งโรงงาน เฮ้ยนะ
เลิศมากนะคะบอกเลยว่าแล้วโปรนี้นะคะจะอยู่กับเราไปจนถึงสิ้นเดือนตุลานี้เลยนะ
สิ้นเดือนเลยนะคะ 31 ตุลาคมคือวันตัดเชือก่นะเรายังมีเวลาอีกต้อง
ใช
1 2 3 4 5 6 7 วันอีกหลายวันเลย
อืมเยอะมากอ่า
ใช่และช่วงนี้ช่วงสิ้นเดือนแล้ววันนี้ก็27แล้วนะคะบางท่านบางบริษัทบางคนนะคะเงินเดือนอาจจะออกแล้วนะแล้วถ้ากำลังมองหาแบบว่าสินค้าที่เป็นทองคำรูปพรรณนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอหรือว่าแหวนหรือว่าจี้ต่างๆนะคะวันนี้นะคะวันนี้ ไลฟ์สดบริษัท Singsangnapa เรานำมาเสิร์ฟถึงที่เลยพร้
ใช่
อมค่ากำเนิดที่โคตรถูกเลยปกติเราไปซื้อสร้อยคอ1 บาทอย่างที่น้องแป้งบอกแต่ก่อนเราไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ว่าการซื้อสร้อยการซื้อทองเนี่ยมันจะต้องมีค่ากำเนิดค่าแรงบวกเพิ่มเข้าไปอีกหลายๆบาทเลยอย่างเช่นสร้อย1 บาทก็เสียค่ากำเนิดไม่ต่ำกว่า
ใช่ใช่ใช่
1,000 หรือ 2,000 บาท
ใช่ค่ะเพราะเขาก็จะต้องคิดตามความ
ใช่แล้วลวดลาย
ยากง่ายของลายด้วยนะคะ
ใช่ยิ่งถ้าเราไปซื้อลายแบบว่าลายยากๆลายลวดลายยากๆลายดอกพิกุลหรือว่าลายอะไรที่มันค่อนข้างยากค่ากำเนิดก็จะค่อนข้างสูงอย่างทองสร้อย สร้อยคอ1บาทเนี่ยอย่างน้อยค่ากำเนิดจะต้องมี 1,500 ถึง 2,000 บางร้านแบบว่าสูงปรี๊ดเลยจนแบบแทบจะซื้อสร้อยได้อีกเส้นสร้อยครึ่งสลึงได้อีกเส้นนะคะแต่วันนี้บริษัท
ใช่ค่ะ
Singsangnapa นะคะบริษัท Singsangnapa ให้ค่ากำเนิดลูกค้าที่เข้ามาชม Liveสดวันนี้เพียงแค่399 บาทเท่านั้นเอง
ปังมาก
ไม่ว่าคุณจะซื้อสร้อยคอ1บาทหรือว่าคุณจะซื้อสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึง1สลึงก็399 บาทค่ากำเนิดหรือว่าคุณอยากจะซื้อจี้ที่เป็นจี้นักษัตรต่างๆนะน้ำหนักทอง1สลึงครึ่งสลึงเราก็คิดค่ากำเนิดแค่399 บาทแค่นั้นเองหรือว่าคุณจะซื้อสร้อยคอเส้นละ2บาท3บาทก็คิดราคา399
อืมอืม
บาทเท่านั้นเองบอกเลยว่าสุดปังปังปุริเย่จริงๆค่ะลูกค้าค่ะนะเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยใครที่หลุดไปรอบเมื่อสักครู่นี้เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่แล้วแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้นะคะโปรนี้สิทธิ์นี้โค้ดนี้ใช้ได้ถึง31 ตุลาคมใช้ได้ถึง31 ตุลาคมเท่านั้นนะคะ เราก็ยังพอมีเวลานะนี่เราใจดีนะทีแรกเราตั้งใจว่าจะให้แค่โปรวันต่อวันเท่านั้นเอง
อืมใช่
คือจบวันแล้วก็คือจะจบโปรแล้วมีโปรใหม่แต่นะ เราก็อยากให้ลูกค้าใช
เราแบบว่าให้เว่ลาคิดให้เวลาตัดสินใจได้เลยนะคะว่าระหว่าง6วันเนี้ยจะไปเปรียบเทียบกับราคาร้านอื่นก็ได้หรือจะไปแบบว่ารอเงินเดือนออกก็ได้หรือว่าจะแบบว่าไปแบบว่าสอบถามแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าอยากได้สร้อยแบบไหนอ่า
ร้านอื่นก็ได้นะ อยากได้อะไรนะเพราะปีใหม่แล้วนะปีใหม่เป็นเทศกาลที่คนทุกๆคนจะมอบของขวัญให้กันจะมอบสิ่งของมีค่าให้กันและกันนะ
ใช่
ก็ขอแนะนำเป็นสร้อยเป็นทองก็ได้นะเพราะแบบว่าทองนะเป็นสินค้าเป็นของขวัญที่มันมีมูลค่าไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทางเงินหรือว่ามูลค่าทางจิตใจเนี่ยคนรับก็ย่อมมีความสุขที่ได้รับ
ใช่ค่ะ
นะคะใครที่แบบได้รับของขวัญที่เป็นสร้อยเป็นทองสวยๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือว่าสร้อยข้อมือนะโอ้โหย่อมดีใจแน่นอนนะคะ
อืมอืม ใช่
แล้ววันนี้นะเรามาพร้อมกับโปรค่ากำเนิด399 บาทนะมาพร้อมกับสินค้าตัวใหม่เมื่อกี้กำลัง present เลยนะแต่ว่าดันหลุดไปก่อนนะคะดันเด้งหลุดไปก่อนเดี๋ยวเรามาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าที่คอมเมนต์ไว้เมื่อสักครู่ว่าอยากได้แหวนนะอยากได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะหรือว่าลวดลายไหนเบอร์อะไรใส่ไซส์อะไรก็แจ้งมาได้นะคะแจ้งมาได้นะเดี๋ยวเราหยิบดูให้นะคะ
อ่าคุณคิมนะคะสวัสดีค่ะคุณ SPSP นะคะสวัสดีครับมาใหม่อีกรอบครับ
พี่เบนบอกว่าหลุดจ้า
อ่า
หลุดรอบนั้นไม่เป็นไรค่ะพี่เบนค่ะวันนี้หลุดก็เข้ามาใหม่รอบนี้เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อป้องกันการเด้งหลุดอีกแหละ
ใช
นะห่วังว่ารอบนี้จะไม่หลุดนะคะรอบนี้จะไปต่อกันได้ยาวๆเลยหนูจ๋าเดี๋ยวเรามาซูมสินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งจะได้มาวันนี้บอกเลยว่าสวยมากสวยจริงๆนะขนาดวางอยู่ในถาดเนี่ยยังสวยเลยพูดแล้วถ้าเรามาสวมใส่เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะ นี่ค่ะอันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะเป็นสร้อยข้อมือเป็นสร้อยข้อมือ 96.5 นะคะเป็นตรงกลางเป็นเม็ดทองลงยานะคะมีลวดลายดอกพิกุลนี่ แบบลงยาสีพาสเทลสีสันสวยงามน่ารักสดใสทีเดียวเลยนะคะนะแล้วก็ตรงสายสร้อยเนี่ยเป็นลายเบนนะคะเป็นลายเบนนะแล้วก็แข็งแรงนะคะน้ำหนัก2สลึงนะเส้นนี้น้ำหนัก2สลึงนะบอกเลยว่า2สลึงค่ากำเนิด
ใช่ใช่
ค่ากำเนิดปกติเท่าไหร่อ่ะน้องแป้ง
ปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่แบบ1,200เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นความลงยาด้วยเป็นแบบว่ามีจิกแบบพิกุลแบบสวยงามแบบนี้ด้วยนะคะก็คือค่อนข้างที่จะทำยากแล้วก็หลายขั้นตอนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ1,200
เน็ตเลยค่ะ ใช่
หรือแบบ900แบบลดเต็มที่สุดพลัง
พี่ออยว่าอย่างน้อยก็คือ 1,200 เพราะว่าอย่างว่ามันเป็นลายเบนด้วยมันเป็นลายที่ทำยากแล้วก็
จริงอ่ะ ใช่แต่ ใช่แต่เผอิญว่าน้องเนี่ยมาในสัปดาห์ที่สุดพิเศษแบบนี้นะคะมาในช่วงจังหวะที่เราอ่ะจัดโปรโมชั่นลดค่ากำเนิด399บาทพอดีทุกคนก็จะแบบเป็นโชคดีของทุกคนมากที่จะซื้อน้องไปในราคาเพียงแค่ถูกมากๆนะคะบวกค่ากำเนิดไปอีกแค่399 บาทเท่านั้น
ใช่ 99 บาทนะน้ำหนักทอง2สลึงเส้นนี้เป็นรูปพรรณใช่ไหมน้ำหนักทอง2ส่ลึงก็ราคาถ้าคิดคร่าวๆสร้อยข้อมือ2สลึงก็จะอยู่ที่ประมาณ
ใช
15,000 หรืออาจ ขึ้นหรือลงจากนี้นะคะขึ้นอยู่กับราคาทองของแต่ละวันนะแล้วถ้าคุณซื้อในช่วงเวลาที่เราจัดโปรโมชั่นเนี่ยเราคิดค่ากำเนิดแค่399
ใช่ใช่
บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าในด้านของราคาทองนะคะต้องดูกันวันต่อวันที่ซื้อเนาะถ้าหากเป็นตอนนี้เนี่ยราคาของประเทศไทยเนี่ยก็ได้ปิดตัวลงแล้วก็อาจจะแบบว่าเราก็จะปิดระบบก็สามารถทักมาในวันพรุ่งนี้ได้แอดมินก็จะดูในเรื่องของราคาทองแต่ว่าสำหรับค่ากำเนิดเนี่ยก็ตามที่เราพูดกันเลยนะคะถ้าหากยังไม่เกินวันที่31ตุลาคมนะคะ2563เนี่ยทุกคนจะได้ค่ากำเนิดไปแค่คนละ399บาทแน่นอนนะคะ
ใช่ 399 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าถูกมากจริงๆนะคะปกติน่ะ 1,200 1,500 นะจ๊ะค่ากำเนิด่นะซื้อทอง2สลึง15,000ตีว่า
อืมใช
15,000 บวกไปอีก 1,200 ค่ากำเนิดใช่ปะแต่วันนี้คุณ
อืม
สมมติว่าทองวันนี้ราคา 15,000 คุณบวกค่ากำเนิดไปแค่399 บาทเท่านั้นเอง399 บาทเท่านั้นเองแล้วบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบรุ่นนี้รุ่นมาใหม่เนี่ยเป็นสร้อยข้อมือลงยาดูสิสีเขียวสวยมากนะสีเขียวเหนียวซับนะคะ
ใช่เป็นสีเขียวแบบพาสเทลด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรนะคะ
สีเขียวเข้ากล้องไม่ได้จะดูดกับสีสี
อ๋อ ก็ยังว่าลอยใช่ไหม <laughs> เอ้ยคนมองไม่เห็นเม็ดทอง
จะมีความเป็นแบบว่าหลากสีเลยอะแบบว่าสีสะท้อนแสง
ใช่ อันนี้สีแดงอันนี้จะเป็นลงยาสีแดงบอกเลยว่าสวยพี่นุชค่ะไม่สนใจสักเส้นหรอนะเหมาะมากอ่ะเนี่ยถ้าอยู่ในข้อมือพี่นุชนาถนะจะสวยมากจริงๆนะคะน้องน้ำหนัก2สลึงนะคะรุ่นนี้นะเป็นสร้อยข้อมือลายเบนนะตรงกลางเป็นเม็ดทองลงยานะมีลวดลายดอกพิกุลด้านข้างก็จะเป็นลงยาสีพาสเทลสีสันสดใสความยาว
ใช่ใช่
16-17 ใส่ได้นะคะ 16-17 ใส่ได้บอกเลยว่าสวยมากลบภาพจำในการที่ว่าใส่ทองแล้วเชยใส่ทองแล้วแก่บอกเลยว่า ถ้าอย่างนี้ยังแก่แล้วเชยอีกก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วค่ะ
ใช่คือวัยรุ่นมากสีสันสะดุดตานะคะเป็นความพาสเทลต่างๆนะก็คือมีสีสันเพิ่มมานะคะแต่ว่าที่พิเศษเลยอะคือเราเก็บค่ากำเนิดเพียงแค่399
นะคะ
บาท
399 บาทเท่านั้นค่ากำเนิด399 บาทเท่านั้นนะคะไม่ใช่ขายเส้นละ399 บาทนะ
ใช่ทุกคนต้องฟังดีๆนะก็คือเวลาเราซื้อทองเนี่ยก็จะคือจะมีในเรื่องของราคาทองแบบว่าของแบบว่าสมาคมค้าทองคำอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะแบบว่าคิดค่ากำเนิดที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ก็คือค่ากำเนิดเนี่ยก็คือค่าแรงนั่นเองนะคะที่แบบว่าแบบกว่าจะมาเป็นเส้นแบบเนี้ยคือก็ไม่เราก็ไม่ได้ใช้แบบว่าทองแบบว่าทั้งแท่งมาให้ลูกค้าคือเรามีการแบบว่ามีวิธีการทำให้เป็นเส้นมีการแบบว่าลงยาสีสันแบบนี้
ใช่ ค่ะ แล้วก็ค่ากำเนิด ลวดลายใช่อีกนะจะไปแกะลายดึงลวดลายอีกนะนั่นไงพี่นุชบอกว่า กำลังจะถามว่าราคาเหลือเท่าไหร่คะ ราคาทอง2สลึงที่เป็นรูปพรรณก็ถ้าคิดคร่าวๆนะราคาวันนี้นะคะคิดคร่าวๆราคาวันนี้ ประมาณ
15,000
1,500 บาทอันนี้คือยังไม่เอ้ย 15,000 บาทนะ 1,500 เดี๋ยวก็ CF เป็นเข้ามากราบขออภัย 15,000 บาทนะอันนี้คือราคาบวกค่ากำเนิดยังคะ
บวกแล้ว
อันนี้คือราคาบวกค่ากำเนิดแล้วด้วยพอค่ากำเนิดเราคิดอยู่ที่399 บาทเท่านั้น
ใช่นะก็คือพี่นุชสนใจรายละเอียดหรือว่าลูกค้าท่านอื่นที่สนใจรายละเอียดเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่ว่าจะดูแบบว่า detail แบบใกล้ๆนะคะในรายละเอียดต่างๆสีเสืออะไรเงี้ยดูได้เลยหรือว่าจะพูดคุยในเรื่องของแบบว่าราคานะคะก็คุยในแชทได้เลยนะคะก็คือถ้าหากพรุ่งนี้แอดมินมาตอบเนี่ยระบบเปิดแล้วราคาทองเปิดแล้วเนี่ยก็จะสามารถแจ้งราคาได้แล้วก็ CF ได้เลยนะคะแล้วทุกคนเนี่ยจะได้ค่ากำเนิดเพียงแค่399 บาทเท่านั้น
ใช่ 99 บาทเท่านั้นเองไม่ว่าจะ คุณปอมแปมบอกว่างานใหม่สวยมากค่ะสวยมากจริงๆนะถ้าสนใจก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทัก LINE @smp999 มาได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้คือถ้าพรุ่งนี้ตลาดเปิดคือราคาคือตามราคาประจำวันเลยแล้วก็บว่กค่ากำเนิดไปแค่399
ใช
บาท399 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับสร้อยข้อมือรุ่นนี้นะคะน้ำหนักทอง2สลึงบอกเลยว่าโปรนี้แล้วก็ค่ากำเนิด399 บาทเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ได้ถึงวันที่31 ตุลาคม
ใช่ค่ะ
31 ตุลาคมนะคะนะใครที่ชอบแคปรูปมาได้เลยนะหรือว่าอยากจะเห็นรูปชัดๆนะถ้าดูตรงนี้มันไม่ชัดนะก็ ทักไลน์แอดมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปส่งให้ดู
ใช่ใช่อย่างเช่นน้องสีเขียวเนี่ยถ้าอยู่ในแบบว่าในฉากเราวันนี้คือเขาจะดูดสีนะคะเนื่องจาก CG ของร้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทักมาถามเพิ่มเติมได้เลยในแชทนะคะเราสามารถแบบว่าถ่ายรูปสดๆให้ดูได้เลยนะคือน้องสีเขียวเนี่ยน่ารักมากเขาเป็นสีเขียวแบบว่าพาสเทลด้วยนะ
สีเขียวพาสเทลสีเขียวเหนียวซับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบงานลงยานะชอบงานที่เป็นทองแท้ทั้งเส้นทองแบบทองดั้งเดิมนะก็จะมีลวดลายเก๋ๆก็ยังมีบอกเลยว่าบริษัท Singsangnapa นะเป็น เป็นโรงงานผลิตนะคะเป็นโรงงานผลิตเราก็สามารถที่จะแบบว่ามีลวดลายแบบใหม่ๆแบบสวยๆแบบเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใครขึ้นมาอยู่ใหม่ๆขึ้นมาอยู่บ่อยๆนะคะใครที่แบบว่าไม่ชอบงานลงยานะชอบงานที่มันเป็นทองล้วนเลยนะแล้วก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนี่เลยนะคะอันนี้นะอันนี้ก็บอกเลยว่าอันนี้ขายดีมากอันนี้ขายดีนะลงขายใน
ใช่ค่ะ
Shopee ใน Lazada นี่ ลูกค้าแบบว่าซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใหม่หรือว่านำไปจัด
อืม
flash sale ใน Shopee ใน Lazada บอกเลยว่าขายดีมากจริงๆหมดภายใน5นาที3นาทีเลยนะคะช่วงนั้นที่เรามีจัด
ใช่ค่ะ
flash sale ของ Shopee นะคะอันนี้น้ำหนักทองก็อยู่ที่2สลึงน้ำหนักทองก็อยู่ที่2สลึงค่ากำเนิดก็แค่399 บาท
ใช่ 399 บาทค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะค่ากำเนิดก็399บาททั้งนั้นเองทั้งนั้นเอง
อืม
ไม่ทราบว่าลิ้นแข็งหรือว่ายังไงเท่านั้นเองนะคะ
คุณคิมนะคะบอกว่างานลงยาร้านนี้ละเอียดมากค่ะเคย
งานยงยายานีนะคะ
เป็นกันทุกคนเลยอ่ะเมื่อกี้กินอะไรมา
ใช่ งานลงยาร้านนี้ละเอียดมากค่ะเคยซื้อไปแล้วถูกใจมากขอบคุณมากนะขอบคุณที่มาเป็นอีกหนึ่งเสียงให้เราว่าสินค้าร้านเราสวยแล้วก็มีคุณภาพด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถูกมากจริงๆถูกในที่นี้คือค่ากำเนิดปกติไม่มีใครเข้าให้หรอกค่ะค่ากำเนิด399บาทอย่างสร้อยข้อมือ2สลึงอย่างน้อยไปเทียบราคาร้านอื่นได้เลยอย่างน้อยก็จะต้องเป็นหลักพันหลักพันหลักพัน
อ่า ขอบคุณค่ะ
2,500 อ่ะไม่เชื่อลองไปเทียบลองให้เวลาอีก 4-5 วันเนี่ย จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยลองไปเทียบราคาดูลองไปทำถามดูแล้วมาเปรียบเทียบกับร้านเราว่าจริงอย่างที่เราพูดไหมนะคะจริงอย่างที่เราพูดไหมนะคะ
ใช่ใช่
นี่เลยอันนี้ในหมวดสร้อยข้อมือนะแล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่สร้อยข้อมือใช่ไหมคะน้องแป้ง
ใช่เรามีในหมวดหมู่ของสร้อยคอ
สร้อยคอ
อ่า
เดี๋ยวก่อนไปก่อนจะผัดเปลี่ยนให้น้องแป้งก็จะเป็นนี่เลยจะเป็นสร้อยคอที่ออยใส่ตัวนี้นะคะทุกคนอาจจะไม่เห็นสร้อยสักเท่าไหร่เพราะเหนียงหนีบหมดนะคะสร้อยคอรุ่นนี้ก็เป็นมาใหม่นะมาพร้อมกับสร้อยข้อมือตัวนี้เลยนี่เลยค่ะสวยมากเป็นแบบเป็นสร้อยคอลายเบนซ์นะเป็นสร้อยคอลายเบนซ์นะแล้วมีลูกเล่นคือตรงนี้เป็นเม็ดทองใช่ไหมคะ
อืม ใช่เป็นเม็ดทองฉลุค่ะขั้นด้วยเม็ดทองฉลุแล้วก็มีแบบว่าเป็นเม็ดวงรีที่แบบว่าพ่นทรายเข้าไปด้วยนะคะเป็นแบบว่างานละเอียดงานสวยงามมากใครจะไปรู้ว่าทั้งหมดเนี้ยเราเก็บค่าแรงเพียงแค่ 399 บาท
นี่เลย ใช่ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าใส่อยู่เนี่ยเขาให้ใส่ไลท์นะแต่ใจในใจบอกว่าอยากได้เป็นเจ้าของมากเพราะค่ากำเนิดแค่399บาท
อืม
บอกเลยว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะซื้อสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึง สร้อยคอน้ำหนัก1บาท จี้น้ำหนัก1สลึงหรือว่าสร้อยข้อมือน้ำหนัก1สลึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อีกว่าจริงจิงกระเบลอะไรนะพูดไม่ถูกหรอกนะคะ
Everything Jingle Bell
ใช่ไหมนะที่เป็นทองคำในหมวดหมู่รูปพรรณนะคะวันนี้คิดค่ากำเนิดทั้งร้านทั้งโรงงานแค่399บาท มันมีที่ไหนคะมันมีที่ไหนคะ
มีที่นี่ค่ะ
มีที่นี่ที่บริษัท Singsangnapa นะคะ ค่ากำเนิด 399 บาท สะใจนะคะ
ถูกมาก
ถูกมากจริงๆเนี่ยสร้อยคอที่ออยใส่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน ช่วยส่งรูปให้ดูหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะพี่นุชคะเดี๋ยวน้องแอดมินส่งรูปให้พี่นุชดูทีนะคะจะดูเป็นน่าจะดูเป็นสร้อยข้อมือแหละนะคะพี่นุชโดนป้ายยาแล้วหนึ่ง
ได้เป็นงานใหม่ของเรานั้นภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว นี่นะคะสร้อยคอ1 บาทก็399 บาท หรือว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบนี้น้องแป้ง present ต่อเลยค่ะ
อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นงานสร้อยเหมือนกันแล้วก็จะมีความขั้นตรงกลางแบบนี้นะคะเป็นขั้นเป็นเมื่อกี้เนี่ยเขาจะเป็นเม็ดวงกลมฉลุใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเม็ดแบบว่าหัวใจนะคะแล้วก็ฉลุนะคะแล้วก็มีแบบว่าความวงรีแบบนี้นะคะแล้วก็พ่นทรายนะคะจิกเพชรเพิ่มความสวยงามนะคะนี่เลยสำหรับเส้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคือแบบว่าสวยงามเหมือนกันทั้งสองเส้นนะคะจะแตกต่างกันตรงที่เม็ดทองฉลุเนี่ยจะเป็นเม็ดวงกลมกับเม็ดรูปหัวใจนะคะซึ่งเป็นแบบว่า detail ที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบความน่ารักความแบบว่าตะมุตะมิอะไรอย่างนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะของเราก็คือเอาใจทั้งคนที่แบบว่าชอบใส่ทองไม่ว่าจะเป็นคนแบบว่าวัยกลางคนนะคะสำหรับเส้นนี้เนี่ยยังใส่ได้คือแบบว่าสวยเลยหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะที่เก็บตังค์อยากใส่ทองนะคะเส้นนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นรูปแบบแบบว่าเป็นแบบว่าความสวยงามความแบบว่ามีหัวจงหัวใจอย่างเงี้ยก็คือฉีกกฎในรูปแบบเดิมๆนะคะ
ใช่ปกติเราจะเห็นทองในรูปแบบเดิมๆ คือลายโซ่ ลายสี่เสา ลายเบนซ์ลายคดกิจธรรมดา หรือว่าลายดิสโก้ที่เป็นวิบวิบวับใช่ป่ะลายเกลียวอย่างเงี้ย
ใช่
บอกเลยว่าฉีกแนวมาก ฉีกแนวในการใส่ทอง บอกเลยนะคะแบบ รูปแบบแบบนี้นะคะ ลวดลายแบบนี้บอกเลยว่าไปดูที่อื่นหาไม่ได้แน่นอน เพราะมีที่นี่ที่เดี่ยวที่บริษัท
ใช
Singsangnapa นะ ถ้าเห็นของร้านอื่นก็คือมาจากร้านเรานี่แหละ เพราะเราเป็นผู้ผลิตนะคะจำหน่ายแล้วก็ส่งตามร้านทองทั่วไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนี่เลยเนาะบอกเลยว่าเห็น detail เขาสวยงามแบบนี้นะคะไหนจะเป็นความรูปหัวใจฉลุไหนจะมีความพ่นทรายต่างๆไหนจะเป็นลายเบนซ์ต่างๆนะคะวันนี้เนี่ยลูกค้าโชคดีมากจะได้เส้นนี้นะคะในวันเปิดตัวในโปรโมชั่นที่สุดพิเศษนะคะค่ากำเนิดเส้นนี้เนี่ย399 บาทเท่านั้นนะคะ
ขออีกรอบว่าค่ากำเนิดเท่าไหร่นะ 99 บาทเท่านั้นเอง
399 บาท
เท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าขาลองไปเทียบราคาดูก่อนได้อย่างที่ออยบอกนะคะ ในระหว่างที่ ยังไม่หมดโปรโมชั่นเพราะเราให้ถึง 31 ตุลาใช่ไหมระหว่างนี้ลองไปเทียบราคาดูไปเทียบราคาค่ากำเนิดราคาสร้อยนะอาจจะใกล้เคียงกันเพราะเราก็ขายมาตรฐานเดียวกันคือยึดตามราคาทองในสมาคมในแต่ละวันใช่ไหมคะแต่ลองเทียบค่ากำเนิดของเขาดูว่าของเขาเท่าไหร่แล้วของ
ใช่ค่ะ
Singsangnapa เท่าไหร่นะคะนะแล้วบอกเลยว่าคุณลูกค้าจะต้องตัดสินใจกลับมาซื้อของกับเราแน่นอนนะคะ
ใช่ก็คือเรามีเวลาให้ตัดสินใจได้เลยนะคะก็คือนับจากนี้เนี่ยก็มีอีกประมาณ5วันเนาะถ้านับรวมวันนี้ด้วยก็คือ5วันนะคะไปสามารถตัดสินใจได้คิดได้นะคะแชร์คลิปนี้ไว้หน้าเฟซก็ได้เอาไว้แบบว่าเข้ามาดูไลน์ชัดๆอีกหนึ่งรอบนะเมื่อกี้เนี่ยพี่ออยได้อธิบายในเส้นของแบบว่าน้ำหนัก2สลึงนะคะที่เป็นสร้อยข้อมือไปแล้วนะคะนอกจาก2สลึงเมื่อกี้เนี่ยก็มีน้องใหม่อันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นตะกร้อใช่ป่ะอ๋อเมื่อกี้ลืม
ใช่เป็นตะกร้อ
present นะ present แต่ที่เป็นเม็ดทองลงยาสีสันสดๆนะคะสีสันสดใสนะคุณนาตาชาบอกว่าขอดูรูปใกล้ๆด้วยนะคะลงยาได้เลยค่ะคุณนาตาชานะเดี๋ยวทักไลน์ add มานิดนึงนะเดี๋ยวเราส่งรูปภาพนิ่งไปให้ดูนะคะเดี๋ยวส่งรูปภาพนิ่งไปให้ดูนะคะแล้วก็ฝากถึงคนที่ดูย้อนหลังด้วยคนที่ดูย้อนหลังอาจจะมาดูวันพรุ่งนี้หรือมาแบบเพิ่งเลิกงานดึกเนี่ยมาดูกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วถูกใจอย่างเงี้ยคุณก็ยังสามารถใช้สิทธิ์399 บาทที่เป็นค่ากำเนิดได้นะจนถึงวันที่31ตุลาคมนะคะ
นะคะอันนี้ที่แป้งใส่อยู่เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่1สลึงนะคะเขาจะมีความลงยาเป็นสีพาสเทลที่แท้ทรูเลยนะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบว่าความแบบว่าสีอ่อนๆนะคะใช่เป็นสีแบบว่าสีม่วงอ่อนแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะคะแบบเนี้ยเหมือนแบบว่าประมาณแบบเขียวมิ้นท์นะคะทุกคนเขียวมิ้นท์แล้วก็ม่วงนะคะซึ่งบอกเลยว่าสองสีนี้เนี่ยเขาเป็นสีที่มาแรงมากๆในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีน้องมันม่วงเองหรือว่าเป็นสีเขียวมิ้นท์เองนะคะถ้าหากใครที่เป็นวัยรุ่นนะคะวัยเดียวกันอย่างเราเนี่ยจะทราบดีนะว่าสีแบบนี้คือใช่เลยอ่ะคือแบบว่าใช่เลยรุ่นเราเนี่ยต้องรู้จักแล้วก็ฮิตแน่นอนนะคะแล้วเราเนี่ยยิ่งได้แบบสีแบบนี้นะคะใส่ไปในรูปแบบของทองคำเนี่ยยิ่งดีเลยนะเพราะแบบว่าเราก็จะแบบว่าได้ใส่ทองด้วยนะคะซึ่งแบบว่าทองคำเนี่ยเขาก็มีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้วและแถมได้ใส่ในสิ่งที่เราชอบเป็นสีสันสวยงามสะดุดตาด้วยนะคะใส่แล้วเพื่อนก็ต้องทักแน่นอนเป็นทั้งความแฟชั่นไปในตัวแล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะนี่เลย
เบาๆนะคะ
ก็คือยิ่งซูมยิ่งสวยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะตามคำพูดเดิมเลยตามแบนเนอร์ด้านบนด้วยนะคะค่ากำเนิดทั้งหมดนะคะวันนี้นะคะ399 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะคุณคิมบอกว่าสีชมพูน่ารักมากค่ะจริงที่ถืออยู่ตรงนี้ก็คือใจสั่นมากคือน้องน่ารักมากเลยนะคะเป็น
กาแฟดีดเหรอคะน้องแป้งใจสั่น
ใช่ก็คือน้องน่ารักมากเป็นความแบบว่า รักแรกพบอะค่ะ คือแบบว่าเป็นสีสันที่สวยงามที่มาในรูปแบบของทองคำอย่างที่บอกเลยนะคะว่าใครที่จะเคยเห็นทองคำที่เป็นแบบว่าในรูปแบบเก่าๆอาจจะติดภาพจำว่าใส่ทองคำแล้วเนี่ยอาจจะดูแก่ต้องเป็นคนที่แบบว่าวัยทำงานกลางคนเท่านั้นถึงจะใส่ได้ใส่แล้วขึ้นเพราะว่าใส่แล้วก็คือจะดูกลายเป็นคนที่แบบว่าจะไปแบบงานแต่งงานบวชเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคือทุกวันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้เข้ากับคนปัจจุบันเช่นเดียวกันก็คือสามารถใส่ได้กับเสื้อผ้า
ใช่
everyday look ไม่ว่าเราจะใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวนะคะก็สามารถใส่ทองคำได้กับทุกชุดและอันนี้นะคะเป็นสีสันที่พาสเทลด้วยนะคะร่วมสมัยร่วมยุคแบบนี้นะคะใครใส่ใครก็ต้องชอบใครเห็นใครก็ต้องชอบนะคะ
นะใครเห็นใครก็ต้องถามด้วยแล้วถ้ามีเพื่อนถามก็อย่าลืมบอกนะคะว่าซื้อมาจากบริษัท
ใช่
Singsangnapa แล้วก็อย่าลืมบอกอีกด้วยว่าค่ากำเนิดเขาถูกมากนะคะวันนี้แค่399 บาทเท่านั้นเอง นะก็จะย้ำกันจนกว่าจะจบไลฟ์จนกว่าจะหมดโปรจนกว่าจะเลิกไลฟ์จนกว่าจะเช้าหรือว่าจนกว่าจะชั่วฟ้าดินสลายเลยว่าค่ากำเนิดของเราแค่399 บาททั้งโรงงานนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ โปรของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะพ.ศ. 2563 นะคะสำหรับใครที่ดูย้อนหลังในช่อง YouTube นะคะถ้าหากสนใจสะดุดตาชิ้นไหนนะคะลองทักเข้ามาถามก่อนได้นะถ้าหากดูปฏิทินแล้วไม่เกินวันที่ 31 ตุลาคม 63 นะคะก็ยังทันอยู่นะยังทันอยู่สามารถมาซื้อได้แต่ถ้าหากเกินเนี่ยก็ต้องทักมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
นะ ไม่ว่าก็อย่างที่บอกไม่ว่าวันนี้จะซื้อสร้อยคอ1 บาทอย่างที่ออยใส่หรือว่าสร้อยข้อมือ2 สลึงอย่างที่น้องแป้ง present ไปเมื่อสักครู่
เมื่อกี้1สลึงค่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบลงยาสีพาเทลหรือว่าเป็นรุ่นดั้งเดิมรุ่นทองล้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็แล้วแต่วันนี้จนถึงวันที่31 ตุลาคมทุกชิ้นทั้งร้านทั้งโรงงานค่ากำเนิดแค่399 บาทเท่านั้นเอง
คุณน้องเลิฟนะคะบอกว่าสวยมากค่ะ
สวยมากจริงๆสวยมากจริงๆค่ะถ้ายังไงนะใครที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังอยากได้หรือว่าเงินพร้อมแล้วพูดตรงๆเลยคือเงินพร้อมแล้วพร้อมที่จะซื้อเนี่ยบอกเลยว่าสามารถได้เลยนะ
สามารถซื้อได้เลย
สามารถซื้อได้เลยนะเพราะ ค่ากำเนิดที่ถูกกว่านี้คือมันไม่มีอีกแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขอกลับมา rerun return ได้อีกหรือเปล่าถ้าหมดเวลาแล้วนะเพราะเรายืดเวลาไปจนถึงวันที่31ตุลาคมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะถ้ายังไงรีบๆเลยนะรีบๆเลยนะปกติเนี่ยค่ากำเนิดสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งก็ 1,500 แล้ว 1,200 1,500 แล้วสร้อยคออย่างน้อยก็จะต้องมี 2,000 หรือว่า 3,000 นะคะนะวันนี้นะทุกชิ้นทุกแบบในร้านที่เป็นทองคำรูปพรรณ 96.5% ราคาค่ากำเนิดทั้งร้าน 399 บาท
ใช่
399 บาทเท่านั้นเองนะไม่ซื้อนี่ไม่ได้แล้วนะคะไม่ซื้อนี่ไม่ได้นี่เสียดายเสียดายนะเสียดายแย่เลยนะคะเสียดายเลยนะส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปชัดๆน้องแป้งบอกนะทักกันเข้ามาใน Line @smp999 ก็ได้หรือว่าคนที่มาดูย้อนหลังแล้วอุ๊ยโปรหมดยังทันไหมอะไรไหมนะคะรีบดูแล้วก็รีบทักเข้ามานะคะรีบดูแล้วก็รีบทักเข้ามานะคะเพราะโปรนี้ให้ถึง300เอ้ยให้ถึง300ให้ถึง31ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อกี้เราแบบว่าตามใจฝ่ายผู้หญิงไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสร้อยข้อมือลายพาสเทลหรือว่าสร้อยคอนะคะ
ไปแล้ว
แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับแบบคุณผู้ชายทุกท่านนะคะ เราก็มีสินค้าใหม่
ใช่แหละ
มานำเสนอด้วย
บอกเลยว่าวันนี้เราได้สินค้าที่เป็นน้องใหม่นะคะมาหลายรายการเลยนะคะ
ใช่ นี่เลยนะคะที่แป้งถืออยู่เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเชือกร่มนะคะ ข้อทองนะคะ น้ำหนักเนี่ยที่เราเคยขายไปเนี่ยจะมีน้ำหนัก 2 สลึงกับ
2 สลึง
1 สลึงนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นน้ำหนักน้องใหม่นะคะ อันนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งสลึงนะคะ ความยาวเนี่ยอยู่ที่16 นิ้วจีนนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะ อันนี้คือแบบว่าสวยงามนะสำหรับใครที่แบบว่า
อันนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชาย
ใช่มีพระเครื่องนะคะ หรือว่าบูชาพระเครื่องแล้วแบบหาสร้อยแบบสวยๆใส่แบบนี้นะคะกำลังหาแบบว่าเชือกล่มที่เป็นข้อทองใส่นะคะ บอกเลยว่ามาถูกต้องแล้วนะคะที่นี่เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะวันนี้เนี่ยน้องเป็นสินค้าใหม่ในช่วงแคมเปญของเราพอดีนะคะ 399 บาทนะคะสำหรับค่ากำเนิดของเส้นนี้นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับอันนี้เนาะเอาใจคุณผู้ชายทุกท่านนะเพราะบอกเลยว่าทางเพจของเราเนี่ยก็มีทั้งแบบว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะปะปนกันไป เพราะว่าเรามีทั้งสินค้าที่เป็นกรอบพระแล้วก็สินค้าที่เป็นอ c เซสซอรี่ในเครื่องประดับต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ 96.5% หรือว่าทองเคหรือว่าแบบว่าในหมวดหมู่ของความเฮงนะคะ ปี่เซียะทองคำก็คือบอกเลยว่าเรามีครบทุกความต้องการของทุกคนนะคะ แม้กับผู้ชายเนี่ยเองเนี่ยก็มีเหมือนกันเนาะและในอันนี้นะคะบอกต่อกับคุณผู้ชายทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพจของเราเลยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเนาะถ้าหากสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่พอดีนะคะ บอกเลยว่าช่วงเวลาของอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะซื้อเลยเนาะเพราะว่าเราจะปัดราคาแบบว่าค่ากำเนิดค่าเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ 399 บาทเท่านั้นค่ะ
วันนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้ก็มาครบจบกระบวนการแล้วนะคะไม่ว่าจะมาแนะนำสินค้าใหม่ที่เป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึง1สลึงสร้อยคอสวยๆน้ำหนัก1บาทนะคะมีทั้งลวดลายที่เป็นรูปหัวใจหรือว่าลวดลายของเม็ดทองสลับกับอะไรนะ
เป็นเม็ดทองฉลุแล้วก็แบบ
เม็ดทองฉลุแล้วก็เหมือนคล้ายเป็นรักบี้
หัวใจใช่แล้วก็มีแบบว่าลักบี้นะคะที่พ่นทรายจิกเพชรค่ะ
ใช่ น้ำหนัก1บาทหรือ สร้อยคอเชือกล่มที่เหมาะสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะมีน้ำหนักครึ่งสลึง1สลึงนะวันนี้นะคะมา present ให้มาแนะนำให้ลูกค้า ได้ชมได้ดูกันนะครบ จบทุกรายการแล้วนะก็ฝากไปถึงนะลูกค้าที่ดูย้อนหลังนะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube หรือว่าอาจจะมาดูเทปรีรันนี้ก็ได้นะคะก็โปรนี้นะคะค่ากำเนิดทางโรงงาน399 บาทนะคะใช้ได้ถึงวันที่31ตุลาคม 2563 นะคะยังไงก็อย่าลืมนะรีบ รีบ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 มาใช้นะเสียดายเสียดายจริงๆนะบอกเลยว่าค่ากำเนิดถูกกว่านี้ไม่มีแล้วถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะในระหว่างนี้จะไปเปรียบเทียบค่ากำเนิดตามร้านทองต่างๆก็ได้นะคะแล้วบอกเลยว่ายังไงคุณก็จะต้องกลับมาซื้อกับเราแน่นอนเพราะค่ากำเนิดเราถูกจริงๆแล้วสินค้าเราก็สวยงามมากนะคะเป็น ทองคำตามมาตรฐานสมาคมค้าทองคำเลยนะคะน้ำหนักได้มาตรฐานนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าการแนะนำสินค้าใหม่ๆเนาะถ้าหากใครที่ชื่นชอบการดู Liveสดนะคะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะ มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ในช่วงเวลาบ่ายนะคะบ่ายๆประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ หรือว่าถ้าหากใครที่แบบว่าไม่ว่างในช่วงนั้นนะอาจจะทำงานอยู่ก็สามารถติดตาม Liveสดเวลาแบบว่า 18:30 น.นะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ มาชมกันได้เลยนะ จะได้เห็นสินค้าที่เป็นทองคำสวยๆแล้วแบบเป็นงานจริงด้วยนะคะ วันนี้ก็แป้งค่ะ
ออยค่ะ
วันนี้สวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ